ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่โครงการจักราภัส HOME เฟส 6 นะครับอยู่ที่ซอยวิโรจน์รัตน์ 6 อยู่ติดกับสำนักงานเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์ครับเรียกได้ว่าทำเลใจกลางเมืองกาฬสินธุ์เลยนะครับวันนี้เรามาอัปเดตในส่วนของแปลงทิวลิปกันก่อนเลยเพราะว่าเรามีอยู่ 2 หลังนะครับตอนนี้มีทิวลิปกับจัสมินเดี๋ยววันนี้จะให้ดูทิวลิปก่อนนะครับผมเนื้องานจริงๆหลักๆ แล้วตอนนี้ก็จะเหลืองานกระเบื้องไม่ใช่โทษทีครับงานช่างกระจกอลูมิเนียมแล้วก็จะเป็นงานสีแต่ว่าช่วงนี้ฝนตกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับงานสีต้องพักก่อนนะครับงานกระจกอลูมิเนียมก็ประกอบที่บ้านเดี๋ยวจะยกมาใส่อีกทีนึงมาชมด้านในหลังจากที่เราอัปเดตในส่วนไฟฟ้าชั้นบนไปแล้ววันนี้มาดูชั้นล่างกันบ้างครับในชั้นล่างของเราก็จัดให้เลยเรียกได้ว่าดาวไลท์10 ดวงเต็มระบบเลยนะครับตรงนี้จะเป็นฝ้าซ่อนไฟนะครับเราจะมีไฟด้วยเราจะโชว์อยากโชว์ยังเลยนะครับเดี๋ยวโชว์ก่อนอันนี้คือจัดให้นี่สีแดงต่อไปจะเป็นสีเขียวนะครับปึ๊บสีเขียวมาแล้วครับต่อไปเป็นสีน้ำเงินยกมาโอ้โหสนุกสนานกันใหญ่เลยครับส่วนแอร์ตรงนี้เป็นแอร์เขาเรียกแอร์ยังไงล่ะแอร์ที่กระจายทั้ง4ด้านเลยครับแต่ว่าท่านเจ้าของบ้าน จัดมาเองนะครับส่วนทางเราก็ติดตั้งให้ตามคอนเซปต์ใครจองก่อนสามารถออกแบบกับโครงการได้ตัวไหนให้ได้โครงการจัดให้นะครับผมไฟทุกหลอดทุกจุดมาแล้วนะครับข้างล่างมาแล้วตรงโซนอันนี้ก็จะเป็นโซนบันไดนะครับเดี๋ยวเปิดดูกันครับ มาแล้วตรงนี้ก็ยังมีดาวไลท์ช่วยอีกทีนึงในห้องน้ำยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเปิดก่อนปึ๊บนี่ห้องน้ำก็มาแล้วอ่ะเข้ามาฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นห้องนอนชั้นล่างนะครับ ก็ติดตั้งท่านเจ้าของบ้านก็ติดตั้งแอร์เรียบร้อยโคมไฟสว่างไสวขาวนวลบริสุทธิ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นครัวนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าอันนี้ก็ทางโครงการมอบให้ในส่วนเคาน์เตอร์อันนี้คืออยู่ในงานแถมแต่ตัวนี้ตัวดูดตัวนี้คือท่านเจ้าของบ้าน ซื้อมาเองนะครับซื้อมาเองเราก็ติดตั้งให้ได้ บานตัวนี้ ท่านเจ้าของบ้านก็ซื้อมาเองอีกเราก็ติดตั้งให้ตามมีโครงการก็มีให้นะครับแต่ว่าทางเจ้าของบ้านอยากได้แบบไหนก็เอามาเปลี่ยนได้แล้วเราก็จะ มีเงินคืนให้นะครับในส่วนที่ทางโครงการมอบให้อันนี้เรียกว่าไฮเทคมากๆเลยนะครับตัวนี้ใช้ไม่เป็นเลยนะครับตัวนี้คือที่ล้างจานท่านเจ้าของบ้านซื้อมาเองครับมีน้ำอุ่นมีน้ำเย็นนะครับแล้วก็ดึงได้อะไรยังไม่กล้าจับเท่าไหร่นะครับกลัวเสียหายของท่านเจ้าของบ้านส่วนตรงนี้นะครับก็ยังมีประตูดักกลิ่นให้นะครับตรงนี้บานสไลด์ตามคอนเซปต์ของจักราภัส HOME ของเรานะครับผมอ่ะแวะมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ด้วย สลับมานิดนึง ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงจัดมินงานก่อมาดูงานก่อฝั่งนี้เลยนะครับเพราะว่ามีรั้วแล้วเราเดินไปไม่ได้ฝนยังตกอยู่นะครับตอนนี้ งานก่อเฉพาะด้านล่างนะครับผมจะแยกโซนด้านล่างครับ ด้านบนนะครับ ด้านล่างตามที่ผมไปเดินดูอยู่ประมาณ 50% แล้วในงานก่อทุกจุดทุกตำแหน่งที่เป็นผนังทึบตัวนี้ผนังทึบที่เห็นนะครับ ก็จะมีทั้งเสาเอ็นคานเอ็นนะครับตัวนี้ให้เป็นกากบาทเลยครับ แล้วในคานเอ็นเสาเอ็นนั้น ก็จะมีเหล็กเส้นกลม 9มิลลิเมตรปกติเราใช้แค่ 6มิลลิเมตรนะครับตัวนี้จัดไปเลย 9มิลลิเมตรเป็นบ้าน 2 ชั้น แล้วก็ปูนที่ใช้เทต้องเป็นปูนโครงสร้างก็คือเป็นปูนแดงนั่นเองนะครับผมตัวนี้เราก็จัดให้แบบเต็มระบบ เดี๋ยวต่อไปถ้าไม่ผิดนัดอะไรอีก ช่างกระเบื้องหลังคาจะเข้านะครับ แต่ว่าฝนตกไม่รู้ว่าจะเข้าได้ไหมโอเค อันนี้ก็เป็นความคืบหน้าของโครงการจักรพรรดิ HOME เฟส 6ในวันนี้นะครับ